สวัสดีทุกคนวันนี้เราปลวกน้อยต่างแดนอยู่ที่ยูเมล่าอาหารเกาหลีณเมืองมิวนิกนะจ๊ะ วันนี้เรามากัน2คนเราสั่งเมนูมิกแกรมไปนะจ๊ะ นี่อาหารออเดิร์ฟมาแล้ว ดุจดังมันนั่งอยู่ Korea กิมจิ อันนี้อะไรไม่รู้จ้ะ มีข้าวมา1กระปุกนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ถั่วงอก อันนี้เป็นโซเซเขานะจ๊ะโซเซแล้วก็จะมีผักมาให้นะคะ แล้วก็จะมีนี่รอย่างรอเนื้อมาแล้วก็ มันก็เป็นเครื่องเคียงแหละทุกคน เราสั่งเอ็กต้ากิมจิมานะ ฉันเป็นคนชอบกินกิมจิมาก หิว อันนี้อร่อย ให้ดูบริเวณรอบๆร้านสวยน่ารัก อาหารอร่อย มาแล้วเนื้อที่เราสั่งก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนนี่เราสั่งบิ๊กแกม นี่ก็เป็นเนื้อชิ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ นี่อย่างนี้เลย ปิ้งเลยนะ อันนี้เนื้อลายเนื้อลายบ้านเราเนื้อลาย ย่างเห็ดด้วยจ้า โอเค อันนี้ผักแกะ